สวัสดีครับ FC มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำสูตรหลักสิบล่างมาให้ FC รับชมนะครับเนาะ สูตรใหม่ เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะ เป็นสูตรใหม่ทั้งสี่สูตรนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับเนาะ หลักสิบนี่ครับ หลุด หลักสิบหลุด สำหรับงวดนี้เฮามาชมหลักสิบล่างชุดใหม่นะครับเนาะ หลักหน่วยเดี๋ยวจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเนาะ เพราะว่าผมก็ยากหลายอย่างหลายแนว บ่มีเวลาเฮ็ดหลายสูตรนะครับเนาะ เฮ็ดได้แค่มื้อละหลักนะครับเนาะ มื้อละหลัก บางครั้งก็อาจจะไวแหน่ช้าแหน่ แล้วแต่การหาสูตรนะครับเนาะ หาสูตรได้เร็วก็ได้เร็วนะครับเนาะ FC บางมื้อก็หากว่าจะได้นะครับเนาะ บ่ใช่เรื่องเฮ็ดง่ายๆที่จะเฮ็ดสูตรเลขขึ้นมานะครับเนาะ หาได้แล้วก็ยังมาเขียนกระดาษอีก FC ใช้เวลาเขียนอีกตั้ง ใช้เวลานะครับเนาะ เขียนผิดก็บ่ได้ FC เวลามาลงนะครับเนาะ เวลามาลง FC บางท่านก็เก่งเหมือนกันนะครับเนาะ ตรวจสอบผมนี่ครับ ถ้าวันไหนผมคำนวณผิดนะครับเนาะ ก็จะรู้ทันทีนะครับเนาะ นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะ ผมก็เลยเฮ็ดดีๆจักหน่อยนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ฝากคำเตือน เฮาก็สิมาเบิ่งสูตรหลักสิบล่างนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ผมสิใส่ทั้งหมดสี่สูตร เพื่อจะมาชนกันหาตัวเด่นนะครับเนาะ ว่าความน่าจะเป็นหลักสิบล่างจะได้ตัวไหน สำหรับสูตรแรกนี่ก็เริ่มเดินแต่งวดที่ออก 26 ครับเนาะ เป็นสูตรหกตัวนะครับ สถิติอยู่ 14 งวด FC 14 งวด เรามาดูกันว่าเขาเข้ายังไงนะครับเนาะ งวดแรกเลข 2 งวดต่อมาเลข 5 งวดต่อมาเลข 6 งวดต่อมาเลข 3 งวดต่อมาเลข 5 งวดต่อมาเลข 7 งวดต่อมาเลข 6 งวดต่อมาเลข 8 ครับ ต่อมาเลข 3 ตัวนี้อาจจะหลายตัวนะครับ ก็ธรรมดาทั่วไปก็เห็นหลายๆช่องก็ใช้สูตรหกตัวนะครับ หกตัวเป็นส่วนใหญ่นะครับ สูตรน้อยตัวก็มีเหมือนกัน แล้วแต่แต่ละช่องจะได้สูตรมาหาทำแบบไหนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สำหรับช่องผมก็แบบนี้ สไตล์นี้มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับ นี่ครับ ก็หลายตัวบ้าง น้อยตัวบ้าง คละเคล้ากันไปนะครับ ก็แล้วแต่งวดนะครับ นี่ครับ ต่อมาก็เลข5เลข1ต่อมาเลข0ครับ ล่าสุดเลข4ครับล่าสุดก็คือเลข4ตัวนี้อาจจะเดิน ยาวๆจักหน่อยครับละ ครับทาสีเพื่อ ดูง่ายครับละ ดูง่ายฝั่งที่เป็น เด่นผมจะทาสีเขียว จะดูง่ายมันจะ ไม่สับสน นี่ครับ ทางที่ออก ทางด้านหลักสิบก็จะเป็นสีออกแดงๆเนี่ยออกแดงๆการเดินของตัวเลขก็ดูง่ายครับ ดูง่าย FC นี่เห็นไหม ทาแล้วก็ดูง่ายนี่ฝั่งที่เป็นเลขเด่นฝั่งที่เป็นหลักสิบที่ออกนะฝั่งที่เป็น ขาออกครับครับ ตามนี้เลย FC เดินมาแล้ว14งวดสถิติ ถ้าเดินต่อ สิเป็นงวดเดี๋ยว นำลงครั้งแรกขีดสัญลักษณ์ครับเนาะ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่15สถิติ14งวด วันนี้เป็นงวดที่15วิธีคำนวณก็ไม่ได้หลายครับ เขาจะใส่หลักพันของรางวัลที่1บวกหลักร้อยของรางวัลที่1ในสไลด์ก็มาเดินไป4ตัวนี้ครับอย่างเช่นว่า1 2 3 4นี่ตัวที่4ไปบวก3ก็จะได้2ตัวท้าย พันและร้อยของรางวัลที่1พันและร้อย พันและร้อยก็คือ4กับ6ครับเขียนไปแล้ว4กับ6ครับ4บวก6เป็น10ได้0 0 1 2 3ครับ นับไป4ตัวก่อน0 1 2 3ตำแหน่งนี้บวก3 3บวก3เป็น6ก็จะได้6 6แล้วก็7ครับ สังเกตว่าทางเดินของตัวเลขเขากำลังมานี่แล้วก็ ประมาณนี้0 1 2 3 6 7สูตรแรก สูตรต่อมา สูตรที่2สูตรนี้ก็ เดิน13งวดสถิติ13งวด เริ่มเดินตั้งงวดที่ออก50งวดแรก มาเลข5งวดต่อมา เลข6งวดต่อมา เลข3ต่อมาเลข5ต่อมาเลข7ต่อมาเลข6ต่อมาเลข8ต่อมาเลข3 เลข2ตัวนี้เป็นสูตร5ตัว ต่อมาเลข5ต่อมาเลข1ต่อมาเลข0ต่อมาเลข4นี่ครับประมาณนี้นะเนาะ กำลังเดินนะครับกำลังเดินดี ขอให้เดิน ขอให้เดินต่อ ขอให้มาตัวชนนะเนาะ ถ้ามาตัวชนเราก็จะได้ ตัวเลขไม่เยอะครับผมไม่ต้องการให้มัน มีหลายตัวแล้วเนาะไม่ต้องการให้มีหลายตัว เราจะได้เลือกง่ายๆนะ เวลาเรียกซื้อเรียก ประกบตัวออกมาก็จะได้ไม่เยอะตัวถูกก็ถูกไปเลย ผิดก็ผิดไปเลยนะครับไม่ต้องเยอะ FC จะปวดหัวมันเยอะเกินนะครับเยอะตัวนี่ ตัวอาจจะเยอะแต่ว่าผมจะพยายามทำให้ชนตัวน้อยทำให้จนน้อยตัวนะครับ ความน่าจะเป็น หาสูตรที่ เขา มี ความน่าจะเป็นนะครับมาเพื่อจะมาชนกันให้ FC ไว้พิจารณาดูนะครับ พยายาม เต็มที่นะครับเพื่อจะให้ FC ถูกรางวัลนะครับ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่14สำหรับสูตรนี้เดินมาแล้ว13งวดสถิติ13งวด วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่ แสน หมื่นพันครับ3หลักเลยแสนหมื่นพันของรางวัลที่1แล้วก็บวก1คงที่ได้เท่าไหร่ก็มาเดินไป2ตัวครับเดินไป2ตัวแล้วก็ บวก2ค่า x ที่2แล้วก็จะได้3ตัวท้าย ตามนี้เลยแล้วเนาะ มาดูกัน แสนหมื่นพันตัวไหน แสนหมื่นพัน1 7 4กำลังเขียนให้มัน เข้มกว่าเก่า FC เมื่อกี้มันบ่ค่อยเข้มปานใดเนาะนี่ครับ ปากกาบ่ค่อยเข้มปานใด สีบ่ค่อยเข้มแต่ว่ายังบ่เบิดนั่นละเป็นสีอ่อน ครับ ขออภัยเบิ่งใหม่174เขียนไว้แล้ว174แล้วก็บวก1คงที่ ตามนี้เลย FC บวกกันเลย1บวก7เป็น8 8บวก4เป็น12ได้2 2บวก1เป็น3ได้3ตัวแรก3แล้วก็4ครับ พอได้4ไปบวก2เป็น6 6 7และ8ครับ ตามนี้เลยตัวไหนจะมาครับเนาะ ตัวไหนจะมา ขอให้เดินดีๆนะ มาเบิ่งสูตรที่3สูตรที่3มีสถิติแค่9งวดเท่านั้นนะละ9งวดเท่านั้น ขอให้เดิน เป็นสูตร5ตัวสูตรนี้สิบ่มี ค่า x นะละไม่มีค่า x ใดๆนะครับสำหรับตัวนี้ มี5ตัวเดินไปอย่างเดียวนะเนาะ งวดแรกเริ่มเดินตั้งงวดที่ออก77ครับหลักสิบล่าง เลข7เลข6งวดต่อมาเลข8แต่สูตรนี้การเดินดีมาก เลข3เลข2เลข5เลข1เลข0เลข4ล่าสุด สวยมากนี่ดูการเดินตั้งแต่นี่เลย เดินแบบธรรมชาติจริงๆเป็นแถวแบบนี้เลย มาชนนี้ แล้วก็ลงมาตรงนี้ ตามนี้เลย ตอนนี้ผมก็ทาสีเรียบร้อย FC เอามาเบิ่งวิธีคำนวณแล้วเนาะ วิธีคำนวณ สูตรนี้เราจะใส่หลัก ร้อย หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งบวกกัน3ครั้งบวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่ง3ครั้งบวก1คงที่นะครับ ตัว1คงที่คือตัวสีแดงนะครับ1คงที่นะครับ ตัวสีแดง ผมก็ ขีด เว้นไว้บ่พอแล้วเนาะเว้นบรรทัดไว้ไม่พอนะครับ ก็เลยเอาปากกาสีแดงมาเขียนไว้เดี๋ยวมันสิ เบิ่งบ่ออกเพราะว่ามันตรงบรรทัดพอดีนะครับก็เลยเป็น1คงที่สีแดงครับเนาะ ตามนี้เลยนี่ตำแหน่งครับเนาะ เอามาเบิ่ง หลักร้อยก่อนหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลข6 6 6 6นี่ครับบวกกัน3ครั้งแล้วก็หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่ง เลข9นี่ครับ9 9 9แล้วก็บวก1 6บวก6เป็น12ได้2 2บวก6เป็น8 8บวก9เป็น17ได้7 7บวก9เป็น16ได้6 6บวก9เป็น15ได้5 5บวก1เป็น6ได้ 6 6แล้วก็7 7 8 9 0นี่ครับตัวนี้สูตรนี้ นับเลี่ยงอย่างเดียวไม่มีค่า x ใดๆครับ กำลังเดินดี ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่10ครับ ลงเป็นงวดแรก เป็นงวดที่10ขอให้เดินต่อนะนะครับ กำลังเดินดีผมชอบมากตัวนี้ เบิ่งสูตรสุดท้ายสิสูตรสุดท้าย สูตรนี้เริ่มเดินตั้งงวดที่ออก77ที่กันซ้ำกันกับงวด ซ้ำกันกับสูตรเมื่อกี้นี้นะครับสูตรที่3นี่สูตรที่4นะครับ เริ่มเดินงวดเดียวกันคืองวด77งวดแรกเลข7มาหลัก10งวดต่อมาเลข6งวดต่อมาเลข8งวดต่อมาเลข3งวดต่อมาเลข2งวดต่อมาเลข5งวดต่อมาเลข1งวดต่อมาเลข0งวดล่าสุดเลข4ขอให้เดิน ต่อ ตามนี้เลยนะเนาะ ตอนนี้ก็ทาสีเรียบร้อย FC ทาสีเรียบร้อยแล้วนี่ครับ มาเบิ่งวิธีคำนวณเลย วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก หมื่นของรางวัลที่1บวกหลักพันของรางวัลที่1บวกหลักร้อยของรางวัลที่1ครับ แต่ว่าหลักหมื่นนี่บวกกัน2ครั้ง FC แล้วก็มาบวก หลักพันหลักร้อยครับได้เท่าไหร่มาตัวแรกบวก2ก็จะได้6กับ7พอได้7บวก4ก็จะได้2ตัวท้ายนะครับตามนี้เลย มาเบิ่ง หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลข7นะครับบวก2ครั้งก็คือ7 7นะ แล้วก็พันและร้อยพันและร้อยก็คือ4กับ6 4และ6นะครับ7 7บวก7เป็น14ได้4 4บวก4เป็น8 8บวก6เป็น14ได้4ตัวแรก4แล้วไปบวก2ก็จะเป็น6 4บวก2เป็น6 6แล้วก็7นี่ครับนับเรียงมา เนี่ย4บวก2เป็น6 6แล้วก็7 7บวก4 7บวก4 7บวก4เป็น11ได้1 1แล้วก็2นี่ก็จะได้4 6 7 1 2นี่ครับมีค่า x อยู่2ที่นะครับ ตามนี้เลย ลงเป็นงวดแรก ถ้าเดินจะเป็นงวดที่10เนี่ย ตามนี้ครับละเอา สิมาเบิ่ง ทั้ง4สูตรงวดนี้ว่าที่ถูกใจ FC หรือไม่หรือว่าถูกใจ ถ้าถูกใจก็นำไปพิจารณาเบิ่งถ้าว่าถูกใจก็ผ่านนะครับละดูเพื่อความบันเทิงเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับละ เอามาเบิ่งตัวใดที่ชนหลายที่สุดคือ ตัวที่ชนเยอะ มันจะมีเลข6มี1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรเนี่ย6ชนทั้ง4สูตรเลย ตัวต่อมาเลข7มี1มี2มี3มี4ครับ6กับ7ชนทั้ง4สูตรที่เหลือก็2มี2สูตร1มี2สูตร4มี2สูตร8มี2สูตร9มีสูตรเดียว0มี2สูตร ครับ ก็จะตัวละ2สูตรเท่านั้น ตัวที่ชนทั้ง4สูตรก็คือ6กับ7จะมาไหมวันนี้ หลักสิบล่าง6และ7 2ตัวเท่านั้นเนี่ย ใครชอบ ก็ นำไปพิจารณาดูนะครับไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองนะครับ เป็นแนวทาง ให้ไว้เป็นแนวทาง FC นี่ครับ ให้ไว้เป็นแนวทาง FC สุดยอดมาก สี่สูตรชน2ตัวนะครับไม่น่าเชื่อนี่ครับตามนี้เลย FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อจะมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชม ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับละ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ